เดี๋ยวเดินไปดูอีพิชานู่นนู่นนู่นไม่รู้มันไปลื้ออะไรตรงนู้นดิทุกคนดู อยู่ไม่นิ่งจริงดูนู่นข้างเห็นข้างหลังไหมคะ นั่นอะ ตรงนี้ก็โล่งแล้วเห็นไหม <laughs> ลื้อไปแล้วก่อนปีใหม่นู่นนู่นเดี๋ยวตามไปดูดีกว่าว่าทำอะไรไป ทำอะไรอีกคะคุณชาย ทำอะไรอีกนี่
ปีใหม่แล้วโลกเก่าๆบ้าง
อ๋อยะ
เมียเก่าๆก็จะโละทิ้งเหมือนกันนี่
<laughs> อะไรที่ไม่มีค่าเหรอ
ไม่ของเก่าอ่ะจะโละทิ้งให้หมดแล้วไปกับปีเก่าไว้หมดจะรับแต่สิ่งใหม่ๆสิ่งดี
<laughs> ไม่มีสิทธิ์แล้วแหละเพราะมันเลยมาแล้วนี่วันที่3 มกราแล้วเนี่ยเลยแล้วเลยแล้วไม่ได้แล้วหมดสิทธิ์แล้วพี่ยานหมดสิทธิ์แล้วพี่
ๆเฮ้ยยังมีลุ้นอยู่
เอ้ยไม่ต้องลุ้นแล้ว
วันพระมันจะมีวันเดียวไอ้กิ้ง
ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องลุ้นไม่มีสิทธิ์แล้วครับ
นี่ คนเล่นหวยก็ลุ้นทุกเดือนเหมือนก็ลุ้นทุกงวด
แล้วมึงลุ้นใครได้ไหม
มันก็ต้องลุ้นน่ะ
อ๋อต้องลุ้น <laughs> กำลังใจอะไรแล้วสรุปลื้ออะไร
คนเรามันต้องมีกำลังใจอ่ะ มันล้
ฮะ
มหลายปีแล้วนี่มันหลายปีแล้ว
โอ้โหไอที่พี่ทำไว้เหรอ
มีต้นไม้อย่างเงี้ยมาก่อนนะ
อ๋อ
หลายปีแล้วพอดีไอ้เกียร์อันนี้จะให้ตัดสั้นวะหรือว่าจะปล่อยขึ้นสูงใบมะกรูดเนี่ย
โอ้ยอย่าเพิ่งตัดดิมันเพิ่งขึ้นงามๆไม่ทำกับข้าว
ก็เดี๋ยวพี่
แล้วน่าจะตัดทิ้งอันนั้นมันตรงนี้ไม่สวยแล้วเนี่ย
โน้ม ให้มันต่ำ
เออนั่นแหละเอาไว้อย่างนั้นก่อนเอาไว้ก่อน
ไม่จะโน้มให้มันต่ำ
พอหน้าโลค่อยตัดมันทิ้งเอ้ยค่อยตัดให้มันเตี้ยลง
ตอนนี้ พอได้กินอยู่นะ
โอ้ยต้นนี้ไม่รู้กี่สิบกว่าปีแล้วมั้งต้นเนี้ย
นี่เรามาอยู่นี่ก็ 7 ปีแล้วอยู่ก่อนเราอีก
ใบมะกรูดอ่ะ อยู่ก่อนแล้วอีก หรือทุกคนโล่งหมดแล้วตอนเนี้ยเขาบอกปีใหม่แล้วเขาต้องโล่ของเก่าๆอะนะคะ
เมียก็โละ
<laughs> นิสัย
เก่าก็โละ
นิสัย
เมียเก่าก็โละ
นิสัย
จัดไปหวานเจี๊ยบ
ไอ้ยะนิสัยนี่
อากาศดีดี
อากาศดีดี ลื้อทุกคน
ไปกิ้งลูกกาเก้าลานไปรับออเดอร์
<laughs> โอเคเดี๋ยวมานะคะเดี๋ยวค่อยมาถ่ายใหม่ให้มันลื้อไปก่อน <laughs> ให้มันลื้อไปก่อน
ไปรับ
เฮ้ยมันเชื้อมันอยู่ตรงนี้ต้นอีกต้นหนึ่งเห็นไหมมันจะเคยขึ้น3 ต้นแล้วผักขมมาพอได้กินนะ
นี่ต้นนี้ นี่
พอได้กินแหละเธอ
มาได้ลวกกินอยู่นะ
พอลวกกินกับน้ำพริก โอเคปล่อยให้เขาทำงานไปเดี๋ยวเราไปดูรอคอกันดีกว่าค่ะทุกคน ไป